ครับสวัสดีครับป้าเพ็ญ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอลนะครับเนาะ
ค่ะ
ที่หางวดไปเลี้ยงอยู่นะครับเนาะอยากได้งวดไปเลี้ยง
จ้า
หาพันพอสอบเป็นครับวันนี้พามาเบิ่งเอานะครับเนาะ เป็นของนาโชคนะครับเนาะ พี่กัดบอกบ้านเพิ่นนะครับ
บ้านโนนทันตำบลวังไม้อำเภอบรบือจ้าหมู่เก้าจ้า
จังหวัดมหาสารคามเนาะ
จ้า
พี่น้องอยาก มาเบิ่งตัวจริงก็มาได้ตามที่อยู่ป้าเพ็ญแจ้งไว้ข้างต้นนี้นะครับเนาะ
ทอง จ้า
บ้านโนนท่านตำบลวังไม้ อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องมักตัวใดต่อไปนี้ครับเบอร์นาโชคผมเพิ่งให้เราด้วยครับเนาะ
เบอร์หนึ่ง
คือเก่าแล้วครับนาโชคเพิ่งก็แก่กระแถมคือเก่าซื้อตัวหนึงก็ ในห้างน้ำอันนึงเนาะครับเนาะ แล้วก็ผู้ใดมีงัวบ่ดีบ่งามอยากได้งัวดีๆไปเลี้ยงก็
จ้า
เพิ่นก็รับแลกเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะอาจจะได้ก็ โทรมาถามมาต่อเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ ในช่วงแล้วว่าต่อไปนี้แล้วก็สิมีงัว มีควายนะครับเนาะต่อจากนี้ไป พี่น้องที่เล่นควายน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมีควายมาให้พี่น้องเบิ่งต่อจากนี้ไปเนาะเพิ่นก็สินำควายเข้ามาขายน้ำพี่น้องเนาะ มาจำหน่ายมาจ่ายแจกให้พี่น้องนะครับพี่น้องมากอยากได้ควายนะครับเนาะ ก็สิมีมาให้เบิ่งครับ เอาครับมื้อนี้ ราคาสิเป็นจังใด เบิ่งไป ผมพร้อมไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาปลาเพ่นเบิ่งกัน ตัวแรกก่อนเนาะ
ตัวแรกตัวนี้ทอง
ตัวแรกนี่เพิ่นให้เป็นเบอร์แรกเบอร์หนึ่งเนาะ
ตัวแรกเบอร์หนึ่งจ้า
เบอร์หนึ่งเพิ่นได้เป็นสองตัวบ่ปลาเพ่น
แมนจ้าครับตัวคน
ก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับนี่เป็นเบอร์หนึ่งแม่นบ่
ตัวพุ่นจ้า นั่นน่ะค่ะ
ตัวใด
ตัวยุคอก
โอ้ตัวอยู่คอกบ่เอา
ตัวยุคอกจ้า
เบิ่งกันตัวแรกเลยนะครับตัวเบอร์ที่หนึ่งเฮ็ดไว้สองตัวนะครับเด้อบ่ได้ติดเบอร์พี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นงัว
ท้องทับ
แม่ท้องแม่ม่านบ่ครับ
จ้าแม่ม่าน3 เดือนแล้ว
ม่าน3 เดือนครับ
ทับบามันแดง
ทับบามันแดงไว้
จากร่อนลอย ค้มตัวไว้
ราคา เปิดไว้
เปิดไว้ราคา375
37,500เด้อครับนี่
7,500จ้า
ความสูงบอกพี่น้องก่อน มีอยู่130เนาะ
ถ้าซื้อยก นั่นเพิ่นว่ามันเป็น 75,000เนาะเพิ่นก็ลดลงให้71จ้า
เดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งตัวนั้นต่อเนาะพอเพิ่นเปิด
จ้า
เบอร์แรกนะเพิ่นเปิดอยู่2ตัว เพิ่นจะเป็น2ตัวนะครับเด้อเบอร์แรกเดี๋ยวเบิ่งเล็บเบิ่งขาเบิ่งหางก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่เป็นได เบิ่งเล็บเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นงัวพาลูกไปเพ่นเนี่ย
ลูก
เพิ่นท่านพาลูกจากตัวไป
นี่เป็น
หรือเป็นงัวแม่สาว
สาวท้องแรกนะคะ
โอ้เป็นงัวสาวทองแรกครับเอ้า
สาวใหญ่
เนื้อหนังดีตัวนี้ ลำฝ้อยลำหางสวยครับ นี่เบิ่งเอาคักนะพี่น้องเนาะ30,000เท่าไหร่ก่อน
37,500จ้ะ
37,500นะครับเนาะบัดนี้ไปเบิ่งตัวคู่กันครับ นี่ครับนี่ คู่เพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ป้าเพ็ญ
37,500จ้ะ
ซ้ำกันกับตัวแรกเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับเด้อเบอร์หนึ่งเฮ็ดเป็นสองตัวโอ้ตัวนี้นาโหนกนู่นครับ นาโหนกนู่นโจโก้เบิ่งเล็บได้อพี่น้องเลย นี่ราคาซ้ำกัน เป็นงัวทองว่างครับตัวนี้
ท้องว่างจ้ะ
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองว่างครับนี่สูงมี140บวกครับ แม่นี่สูงเนี่ยพี่น้องพุ่นละ พุ่นละแม่นี่ มี145ประมาณนะครับแต่ว่าให้เว้าต่ำๆไปก่อนเด้อพี่น้อง140บวกแข้งขาดีครับแข้งขาดีเล็บ เรื่องเอาหน้าตานะครับเนาะสูง ได้สูงได้ยาวครับ สำหรับเหมาะผู้ที่ อยากได้เป็นแม่พันธุ์บอลครับราคาบ่สูงนะครับ 3,000 เท่าไหร่ก่อน
37,500
37,500ครับอันนี้
ถ้ายืดยกมันเป็น
ขาดเอาไปทั้งสองตัวนี่ราคาเพิ่นลดให้ด้วยครับเด้อเอาไปทั้งสองตัวเลยนะครับเนาะลดราคาให้ครับ
จ้ะ
อ่ะครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองมานี่ยืนโอ้ ยืนจังกาขาตรงนอกตั้งครับนางนุ่นตุนสวดพี่น้อง นมชัดเจน สภาพเรียบการกินการยืนดี เป็นงัวพาลูกนาซีแม่นพาลูกตัวหนึ่งเนาะ เพราะว่า
จ้ะ
นมไม่ค่อยดูดแล้วครับอาจจะพาลูกตัวหนึ่ง ควบสูงนะครับเด้อ อ๋อ104ให้140ขึ้นมัดมือนี่ครับ พี่น้องวัดเอาได้หลายกว่านี้ครับ สูงเนี่ยผมให้ว่า140ผมว่าต่ำมาซื้อได้นี่
ทับแล้ว
คันว่าตามสายตากับ140ผ่านเนาะ แม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
แม่นี่เปิดราคา47จ้ะ
47,000นี่พี่น้อง47,000เป็นงวดทองว่างแม่ม่านครับนี่
ทับแล้วจ้ะหางบ่
โอ้ทับแล้วแต่บ้านนี่นั่นเอาของเบิ่งใบนะครับเนาะ
จ้ะ
นี่เด้อครับเด้อนี่ทับมาทาดอ ทับมาทาดออยู่นี่เพิ่นทับมาทาดอนะครับเนาะ
จ้ะ
ทับไว้1 มีนาคม65ครับ มกรากุมภามีนา นี่ครับ และจากมีนามื้อนี้วันที่
16
16ยังพันพารอบเนาะพี่น้องเนาะ กำหนดคลอดไว้16 ธันวาคม65ครับมีครับ โอ้มันนี่ยาวเด้ยาวสูง ราคาที่หนึ่งพี่น้องบอกราคาเพิ่นอีกนะครับ
ราคา47,000จ้ะ
47,000เบิ่งลำหางนะครับเด้อหางตรงเครื่องอม นี่ครับหางตรงเล็บดี เรื่องเห็นครับเรื่องเห็น สูงนี่ให้140บวกครับวัดเอาได้หลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะอยากก็เบิ่งตัวจริงก็มาได้ครับ มีงัวแม่มัน ขาทกขาถึงขาถอนมาเปลี่ยนได้ครับพี่น้อง อ่ะครับตัวต่อมานี่เฮ็ดเป็นตัวที่3เนาะ
จ้ะ
นี่ตัวที่3เนี่ยเป็นงัวโบดโบดล่ะพี่น้องโอ้ ผู้ที่หางัวโบดเท่าโบดครับแม่นี่สูง จนเทินครับขาเล็บดี ท้องบ่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ท้องกันบ่
ทับผ่านทับเดือนหนึ่งมั้งค่ะ
อ่ะ อยู่นี่มันทับมาทะดอครับทับมาทะดอกันตัวนี้
จ้ะ
นี่ครับเอามาเบิ่งมือเนาะพี่น้องเนาะ
ที่13 กุมภาพันธ์
13 กุมภาพันธ์ กำหนดคลอด28พฤศจิกายน65ครับ กุมภามีนา รอบกูกลัวตัวนี้ มันสองรอบแล้วบ่สองรอบแล้วครับ สองรอบแล้วสองรอบแล้วเอาราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
47,000คือกันค่ะ
47,000โอ้47,000ด้วยครับเด้อแม่นี่
เขาเลยติเขา
เบิ้ง
เอาเขาเลยติ
เป็นงัวลำตัวดีสุดโตครับของนาโชคครับเป็นงัวเนื้อหนังมังสาดีสุดโตเด้อครับเด้อ
เขาโลด เออเขาโลด
บ่มีจอยกับล้องกับแหลงเด้อครับเป็นเนื้อเป็นหนังหนาๆอยู่สุดโตอยู่ ของนาโชคนี่ครับนี่ พามาเบิ่ง3ตัวแล้วแต่เป็น4ตัวละเป็น3เบอร์เบอร์ที่4เนาะพี่เนาะ
ตัวที่สี่ตัวพุ่นจ้ะ
เอาตัวพี่เนาะเอาสลับกันนะครับเด้อตัวที่4โอ้เท่าโบสถ์ใหญ่ด้วยนี่แม่
แม่น
เท่าโบสถ์ใหญ่ครับหนานุ่นตูนสวดครับกระทบมากครับ นี่ครับ แม่นี่ เพิ่นเป็นงัวกระทบหน้ามันใหญ่มันสูงอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอยากได้โค้งสร้างใหญ่ๆครับหน้าหนาโอ้ตัวนี้หนาด้วยนี่บ่บางเลยครับนี่ งัวกระทบแต่ว่ากระทบหนาครับ เครื่องดำล่ามครับฝ้อยหาง หอดเรียบหน่อยมับ นี่นะครับเนาะ นี่เพิ่นนะครับยางอุ้ยอายโอ้ท้องบ่ครับตัวนี้
เพิ่งทับจ้ะ
พึ่งทับเพื่อกันเอามาเบิ่งคนทับยังไงนะครับเนาะ ใส่ละซื้อ
มีการทับด้วย
KF โอ้ ตัวนี้มาเด่นกว่าหมู่เลยครับบัดเนี่ย KF31 ตัวใหญ่ๆทับพอใหญ่ๆบรรทายหน้าหนาครับ โอ้ตัวนี้หนาหนาหนาพี่น้องตัวนี้หนา สูงร้อยเกือบ150 <laughs> เกือบ150ครับอาจสิมีพี่น้องค่อยมาวัดเอา ซื้อไปวัดเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเกือบผมว่าเกือบ150หรือถึง150นะครับเนาะ เบิ่งเล็บเบิ่งตีนเบิ่งขาครับน้ำใต้น้ำล่างลึง มันนี่ติดโบสมาเต็ม ราคาจักบาทครับ
57,000จ้ะ
57,000ครับนี่ครับ KF31 ได้อพี่น้อง มือทับจะใส่น้อไปเนาะ บ่เห็นมือทับด้วยครับนี่
มือทับอยู่นี่จ้ะมันเป็นใบผสมน้ำ
ฮะ
ปิ่นพริก
พี่ไข่ผมนะครับ
เปิด
มือเดียวมือเดียวมือนึงจับกล้อง โอ้เพิ่นเฮ็ดใบตรวจท้องพร้อมติ
จ้ะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดอัน
ใบผสม
รับประกันท้องกันบ่
บ่ทันได้ท้องใบผสม
โอ้อันนี้นี่คือการผสมนะครับนี่แม่นี่เพิ่นผสมนี่เพิ่นถ่ายรูปให้เบิ่งพร้อม บัดนี้มาเบิ่งมือเพิ่นผสมวันที่6มีนาคม65กำหนดคลอดไว้16ธันวาคม65ครับก็ มื้อนี้ก็วันที่
16
16มื้อเลขออกมันไผถึงเลขแน่เนาะไปเนาะ มีคนถือบ่ครับ
บ่ถือมาซื้อเอาเลขเอาเงิน
ซื้องัวนี่ได้เลี้ยงขายได้กำไรพร้อมออกลูกได้กำไรเลยครับนี่ที่6ยังพันในผ้ารอบแล้วพี่น้อง6มีนาเนาะครับเนาะ ทายอยู่มื้อนี้16นะครับเด้อมื้อเลขออกโอ้ค่ะ พี่น้องของ FC อันนั้นทั่วเด้อครับไปถึงรางวัลที่1เด้อครับ1 2 3 4 5มันถึงมาสู่รางวัลโหลดผู้หนึ่งถึงรางวัลหนึ่งเบิ่งถึงรางวัลหนึ่งสลับกันเนาะ ราคาเท่านึงไปเพิ่น
ราคา57จ้ะ
57,000ตัวนี้หนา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 ใหญ่พร้อม เอาครับตัวที่ห้าตัวที่ห้านี่ท้องนี่เป็นน้องนี่รับประกันท้องพร้อมนี่ ประเภทผู้ที่มาขาวๆนวลๆอุบหุบแบบนี้นะครับนะโอ้ขาวนวลหนังหนาดีครับหนานวลตุนสวดครับพี่น้อง
2 เดือนนะ
บ่ได้ติดบงติดโบนะครับเนาะนี่มีขาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง เอาเพิ่นท้องกับพ่อได้เนาะครับเนาะนี่มาเบิ้ง เจ้าไมเคิลครับเทพบุตรสุดหล่อเจ้าไมเคิลเอามือทับนะครับเนาะ
ท้องพ่อนอก
มือเดี๋ยววันที่22มกราคมบ่ นี่ครับเพิ่นเขียนไว้ทับครั้งที่2เลยนี่22มกราคม65กำหนดคลอดไว้ ตุลาคม65ครับ ปลายปีทับต้นปีนะครับผ่านแล้วครับตัวนี้รับประกันเลยเนาะ
จ้ารับประกันทองจ้ะ
ตัวนี้รับประกันทองนี่ครับราคาจักบาทครับนี่
53จ้ะ
53เอาแม่นี้มี140มี140บวกครับในราคา53,000ครับ53,000หนังหนาสีนวลๆครับสีขาวอุบ สีนวลขาวสะอาดตาดีนะครับนี่ น้ำไต้น้ำลางนมชัดเจนแข้งขาเล็บสภาพเอาตามเห็นได้พี่น้องเด้อนี่บ่มีบูด
เล็บงาม
บ่มีเบี้ยวนะครับ บรรทายเอาพอสมควรครับหนา เครื่องแดงๆอมๆนะครับเนาะ นี่ตัวนี้เนี่ยเงา
เงาใหญ่
ขาตรงหลอกตั้งครับตัวนี้เงาเลยครับเงาอาดหลาดเลยเพิ่นนี่ ราคาสำนีครับรับประกันทองครับเจ้ากับไมเคิลนะครับไม่ทองลูกตัวที่ไหนเนาะครับไม่ทองนี่
ลูกตัวสองค่ะ
ลูกตัวสองเนาะนี่เป็นลูกตัวสองในทองในพี่น้องนี่ มาดูตัวที่หกละพี่น้องเนี่ยตัวที่หกครับเป็นงัว แม่ลูกเด้อครับเด้อเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ให้ลูกผู้ครับ
ลูกแม่จ้ะ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่สีแดงนี่ครับบัดนี้ มาสู่โหมดสีแดงจึงครึ่งครับบัดนี้ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่เอา
ไปทาง ออกไปหาแดดเลย
ครับให้มันอยู่นี่โอ้ลูกเป็นตาฮักตัวนี้พุ่นอ่ะลูกได้จักเดือนแล้วนี่
ลูก3 เดือนแล้วจ้ะ
ลูกได้3 เดือนมันลูกพ่อได้เนาะครับนี่
นี่จ้ะใบลูก
อ่ะ มีใบอยู่เนาะมาเบิ่งใบก่อนนะครับ
จ้ะ
นี่ครับตัวนี้หน่อยไปดูฮุตตันนี่ครับปะโถ มาเบิ่งมือเพิ่นเกิดก่อนนะพี่น้องเนาะ ดูฮุตตันได้ครับเนี่ย11 เดือน 12 ปี 64เพิ่นเกิดนะครับเนาะ11 12 1 2 3 4 เดือน
4 เดือน
ครับ งวดตัวนี้4 เดือนครับโอ้น้อยโอ้ตาหักแถแดงแม่กับหัวเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วเด้อครับลุนๆสีผิวแม่กับเกลี้ยงๆครับนี่นมมีติ่งหนึ่งแม่นี่ครับด้านซ้ายนะครับเนาะนมติ่งหนึ่งสภาพเล็บ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนาะบ่ถึงกับนางฟ้านะครับเล็บเนาะ นี่ครับเล็บสีใหญ่ บ่ถึงกับงามคักคือหมูแต่ก็บ่เสียหายหยัง
ออกไปแดดนะลูก
บ่เบี้ยวบ่บูดบ่บีดนะครับเนาะนี่ครับนี่เล็บนี่ บ่ได้เบี้ยวบ่หยังนะครับก็ปกติ ให้ลูกดี ราคาจักบาทครับแม่ลูกนี่
69จ้ะ
69,000สูงเอามี130 37ผมกาได้พี่น้อง
ก็เป็นลำปีเนาะ
สูงมี137ห้อยเป็นลำปีผ่านมากคือกัน เนาะ
จ้ะ
นี่แต่ลูกโอ้โห ลูกอูรั่วดีครับลูกงามงามงามตัวแม่ด้วยครับเด้อผู้ใดหางว่าแม่ลูกแม่ครับมึงเอาคมนี่ครับ
ลูกแม่
ลูกตัวที่ใดเพิ่นก็ลืม
ลูกแรกจ้ะ
ลูกแรกเลยเนาะเอาลูกแรกเด้อครับเด้อนี่อย่างงูลูกแรกราคาเท่าไหร่ก่อน
69จ้ะ
69,000นะครับ ครับเบิงโตต่อมาครับเป็นงัวทองรับประกันนะครับเด้อตัวนี้ ท้องรับประกันเป็นงัวโบดเท่าโบดละพี่น้องเนี่ย ความสูงเบิ่งก่อนเนาะครับชน104ประมาณเนาะครับเนาะ นี่ครับชนอยู่104นะครับเด้อ แม่นี่บันทายใหญ่ บันทายใหญ่ ท้องก็พอได้ครับขอเบิ่งนะ
ท้อง5 เดือนแล้วจ้ะ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนพะนะ นี่นะครับลงใช้ฟาร์ม
ลูกแข็งแรงดีมันจะโตมา
มินตัน ตัวนี้ลูกในท้องเพิ่นมินตันพะนะ กำหนดคลอด5 กันยายน65ครับกำหนดคลอดเนาะครับเนาะ เพิ่นทับมินตันลูกตัวใดครับในท้องนี่ตัวเขา
สาวสาวท้องแรกนะจ้ะ
โอ้เป็นงัวสาวท้องแรกครับสูงกับ440ชน โอ้ลำโตหนาครับตัวนี้ลำโตหนาดีหนังหนาดี หนาออกแดงๆจักหน่อยบ่แดงคัก สภาพเรียบดีครับตัวนี้
โบด ติดโบดเลย
นิสัยคุ้นๆครับนี่นิสัยเชื่องดีนะครับเด้อเป็นงัวโบดครับขอบตาดำขอบหูดำหน้าขามีดำเครื่องเพชรดำล่ามครับนี่ราคาจักบาทครับ
ราคา49จ้ะ
49,000นั่นบ่
จ้ะ
งัวทองพี่น้อง 49,000ทับพอเลือดลอยไว้ดีครับ หาใส่บ่ได้อยากได้ไปเลี้ยงมาเอาอยู่นี่เด้อครับเด้อ ครับตัวต่อมานี่ก็ทองรับประกันครับ
จ้ะโตที่8
เป็นตัวที่8ตัวที่8เลยครับทองรับกันไหมนี่
ใกล้จะสิออกแล้ว
เอา ท้องใกล้ออกบาดเนี่ยแม่เนี่ย
9 เดือน8 เดือน
ท้อง8 เดือน
ลูกแข็งแรงบักคัก
โอ
มันลงไป้หาลูกหมด
หมอว่าดิ
จ้ะเศร้าเมื่อหมู่บ้านนี่
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเมื่อวานครับเศร้าเบิ่งแล้วลูก8 เดือนแข็งแรงดี พี่น้องซื้อไป บ่ได้รอโดนครับแป๊บเดียว
กินน่อง
รุ่นกันเลยครับเป็นตัวแม่ตัวผู้ครับนี่ลูกในท้องครับแดงใบเล่ แดงใบเล่ออกมาแดงจึงคืงแน่นอนครับเพราะว่าแม่นี่ติดโบดบ่จะเป็นขอบตาครับดำหลายขอบหูดำหน้าขาดำครับ เอาสูงแปะ150ด้วยครับแม่นี่มันเครื่องเพชรครับดำ ก็หางตรงไฟหางหอดดินมับนี่ครับนมสีเต่าชัดเจน ในท้องนี่ลูกตัวที่ไหนครับในท้องนี่
ท้องแรกมั้งจ้ะ
ท้องแรกบ่
จ้ะ
ตัวนี้ก็ท้องแรกนะครับเด้อนาโนกนู่นตุนสวดครับติดกระทบมาแม่เพิ่นเนาะ
จ้ะ
นี่ครับตัวนี้เพิ่นติดกระทบมาอยู่ดอกครับนี่เขากำลังสิติดปีก็เป็นงวดท้องแรกครับผู้ใดว่าบ่ท้อง8 เดือนตรวจมาอีกครับ สิเสียเงินค่าตรวจให้เพิ่นว่าซั่นเนาะ ตรวจเรียบร้อยแล้วครับ8 เดือนลูกแข็งแรงดีลูกในท้องคือเจ้าแดงใบเล่นี่ครับนี่ซื้อบ่ดนนะครับไม่ได้รุ่นกันบ่ดน
54
ในราคา 54,000 ครับ 54,000 ได้งัวทองแรก ได้สดครับลูกในท้องเลือดลอยพี่น้อง 54,000 ครับตัวนี้ครับติดโบสครับลูกแดงคือพอแน่นอนครับ แม่ต่อมานี่ก็รับประกันทองคือกันครับนี่
แม่ที่เก่า
แม่ที่เก่าพี่น้อง โอ้หัวใหญ่กว่าโหลกใหญ่ครับ หญ้าบ่มีก็เล่ม กินหญ้าดีๆเสียวโอ้ยอยากจะไปเลี้ยงไว้หน้ามึงเด้เนาะ แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ขาใหญ่ คุณอะขาใหญ่ครับตัวนี้โอ้ขาดำ นมดี หางงาม ลึงหนาเลยตึด หูยาวเพียงปากกระทบมากคือกันแม่นี่นะครับเนาะ เป็นงัวกระทบที่หนาหนาบ่บางครับตัวนี้บ่บางนี่หนา สูงเอ้าบอกความสูงกันเนาะครับแม่นี่ มี150ชนครับ
แต่หางนมติง
นมติงทางไหนโอ้นั่น
สองติง
มีนมอยู่2ติง ลูกเด้ครับในท้องนี่
ลูกตัวที่สองจ้ะ
ลูกตัวที่2ในท้องนะครับเบิ่งจากเขานี่ครับติปี้อยู่ ลูกตัวที่2ครับมาเบิ่งในท้องมัน CY133 ครับแม่บัดนี้ครับ ตะไบกับใหญ่แล้วครับลูกบ่ใหญ่ชีว่าจังไดนี่ CY133 ครับในท้องแม่นี่ครับตัวที่2ครับลูกเพิ่น มือผสม23มกราคม65กำหนดคลอดได้3พฤศจิกายน65ครับ มกราคมกุมภามีนาผ่านเรียบร้อยแล้วเนาะตัวท้องครับรับประกันตัวนี้รับประกันครับ
จ้ะ รับประกัน
ในราคาเท่าไหร่ครับนี่
ราคา 62จ้ะ
อะไร
62
62,000
จ้ะ
62,000 บาทครับ ทองครับ 62,000 บาทรับประกันครับทอง CY ครับ CY133 ได้พี่น้องบ่แม่น06ไก่ บ่แม่น096เด้ CY133 ขาใหญ่ครับแม่นี่ขาใหญ่แท้ๆว่ะบันท้ายหนาตึบเลยครับ ผิวหนา สีออกมุมเท่าๆ เครื่องดำครับเครื่องดำ ขอบหูบ่ดำครับหน้าขา มีดำขอบตาดำหน้าดำขอบหูบ่ดำ กะมาบด พอสมควร บดหลายเติบ ขาตรงนอกตั้งครับตัวนี้ลำโตหนาครับสูงสูงก็ได้หนาพร้อมบ่บางครับ บ่บางก็ล่องก็แรงได้ครับนี่หนาหนาตึบขาใหญ่พร้อม ในราคาหนาหนุ่มนุ่นตุนส่วนราคา60,000เท่าไหร่ก่อน
62,000จ้ะ
62,000มีน้ำติงนะครับตัวเด้อบ่งบอกว่าให้ลูกงาม ตัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะแม่แดงไง แดงจึงคืง เหยียบสีชน160 155บวกครับความสูง สูงตะพื้ตะพื้ครับ เบิ่งงัวใหญ่สิเล็บเป็นได งัวใหญ่เล็บแบบนี้ถือว่าดีครับนี่ นมบ่มีติงชัดเจนลึง เงาอาลาดตั้งแต่ข้อไปครับหน้าแดงจึงคืงครับขอบตาดำขอบหูไม่ดำหน้าขาไม่ดำพี่น้อง ขาตรงดี ลำโตเงา55มีครับความสูง แม่นี่ท้องกับพ่อได้ครับ
จ้ะ
มาเบิ้งครับบ้านนี่ แดงเจอแดง เจ้าตะวันแดง ครับในท้องแม่นี่เจ้าตะวันแดงนี่ครับนี่ น้ำเชื่อกะพอพัดมาจากฝั่งกาฬสินธุ์นะครับเนาะ เจ้าตะวันแดงครับในท้องมาเบิ้งเพิ่นทับไว้
3 เดือนกว่าแล้วนะ
มือใด อันนี้ตัวนี้รับประกันทองคือกันเด้เนาะ
ประกันทองค่ะ
รับประกันทองครับ20พฤศจิกายน64ครับ
ลูกตัวที่3ในท้อง
5กันยายน65ว่ะ คลอดพฤศจิกาโอ้ รับประกันทองนะครับ กันยายนคลอดด้วยครับนี่ ทองกับเจ้าตะวันแดง ผู้ผาฟาร์มครับรับเชื่อมาจากหัน พอพันมาจากหันเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ ตัวสุดท้ายสูงครับสูงใหญ่แดงจึงคืนครับนี่ ทับกับพอใหญ่ไปคือกัน ราคาจากบาทครับ
89จ้ะ
มีแม่นี่แพงกว่าหมู่ครับ89,000มันใหญ่พี่น้อง155มีครับนี่ รอดท้องได้สบายเลยนะครับเนาะ สูง ยกเชิดดีเกิ้งดีครับหัวใหญ่การยืนดีระเบียบจัดระเบียบขาดี มันท้ายสี่เหลี่ยมจัตุรัสบักใหญ่เลยครับผมหลูๆเลยครับนี่ เครื่องเพชรดำล่ามครับนมชัดเจน หางเครื่องแข็งครับ สูง นี่ก็รับประกันทองเนาะ นี่โอ้เชื่องเชื่องครับงัวใหญ่เชื่องเชื่องครับพี่น้องลูกหลาน บ้านเฮาก็เสื่อยพ่อแม่เลี้ยงเด้อลูกเต่าลูกหลานที่ไปทำงานเมืองนอกเมืองหน้ากรุงถอกกรุงเทพกรุงไทยครับหรือพี่น้องอยู่น้ำบ้านอยากได้ไปเลี้ยงซื้อมาเลี้ยงครับทักเอามาเบิ้งทักท่าครับ ทักมาต่อเอามีรถส่งให้พร้อมเด้อครับทุกตนทุกตัวต่อได้ส่งให้พร้อมนะครับเนาะ
ส่งฟรี 100 โล
นี่ครับ ระยะส่งก็ให้กันฟรีๆกันไปเลย100 กิโลโอ้หน้าผากไง นี่ครับงัวบักใหญ่บายได้ พุ่นอ่ะ ถือว่าคุณคักเด้งัวใหญ่สี่บายเล่นได้เนาะ โอ้ย155บวกด้วยครับสูงพุ่น สูงอีหลีครับแม่นี่สูงอีหลี เล็บนี่เล็บงัวใหญ่มือครับดีดี ไปรุ่นเอาลูกมันเนาะครับเนาะคือสิใหญ่ ครับสุดท้ายท้ายสุดครับขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้พี่น้องเด้อครับพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับที่มีอนันต์ทั่ว บาเพ่นนาโชคสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ